ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าในช่วงของเทศกาลฮารีรายอของทุกปีเนี่ยนอกเหนือจากร้านทองก็คึกคักน้องด้าโรงรับจำนำก็คึกคักเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยโรงรับจำนำที่เบตงเนี่ยคึกคักนะคะเพราะว่าชาวไทยมุสลิมในพื้นที่เนี่ยเขาแห่ไปไถ่ถอนแล้วก็ไปจำนำทองเพื่อจะใช้ในช่วงวันฮารีรายออีดินฟิตรีแล้วก็เทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงด้วยค่ะ ที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลานะคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีประชาชนสลับซับเปลี่ยนเข้าไปใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องทั้งไปไถ่ถอนแล้วก็ไปจำนำทองรูปพรรณทั้งสร้อยข้อมือสร้อยข้อแล้วก็แหวนเพื่อจะเอาไปใช้ในช่วงของการเฉลิมฉลองวันฮารีรายออีดินฟิตรีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า แล้วก็เฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึงค่ะนางสาวนุริยะซาแม่ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงบอกว่าสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงเนี่ยได้สำรองเงินหมุนเวียนหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ไว้สำหรับให้บริการพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในช่วงของปลายเทศกาลฮารีรายอซึ่งจะมีประชาชนมาใช้บริการไถ่ถอนทองรูปพรรณกันเป็นจำนวนมากแล้วก็คาดว่าอาจจะมีบางส่วนเนี่ยมาไถ่ถอนเพื่อจะไปขายต่อเพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่าราคาทองเนี่ยค่อนข้างจะสูงค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะทางสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงนะคะก็ได้มีโปรโมชั่นด้วยเป็นโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่มาใช้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตั้งแต่หนึ่งเมษายนไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยยาวเลยค่ะเงินต้นไม่เกิน
โอ้ยาวไปเลยนะ อืม
ห้าพัน บาทเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อเดือน
อืม
ส่วนเงินต้นตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละหนึ่งต่อเดือนค่ะนี่เป็นโปรโมชั่นดีๆใช่นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน
นี่ไม่ได้สูงมากนะ เออ นั่นแหละ
เมษายนนี้ไปจนถึง
สิ้นปี
สามสิบเอ็ดธันวาคมโอ้ยาวนาน
ยาวไปถึงสิ้นปีเลยนะคะเทศกาลสงกรานต์เทศกาลฮารีรายออย่างที่บอกถ้าคนที่มีกำลังก็ส่วนใหญ่จะไปซื้อไหมหรือว่าอาจจะไปเปลี่ยนลวดลายแต่คนที่อาจจะเอาไปฝากไปก่อน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มีความจำเป็นต้องใช้เงินนะคะทีนี้มีความจำเป็นต้องใช้ทองแล้วก็เอาเงินที่มีไปไถ่ถอนเพื่อจะได้มาใช้เฉลิมฉลองกันทั้งฮารีรายอแล้วก็เทศกาลสงกรานต์เพราะสงกรานต์เนี่ยเขาไปทำบุญกันที่บ้าน
อืม อืม ค่ะ ใช่ นั้น
ก็ต้องให้แลกกันสักนิดนึงแล้วแหละน้องนะ
สกิดหลาโชว์สกิดหลาแล้วแต่เดี๋ยวถามว่าในต้องเหล็กปีได้แล้วไปไหนแล้ว
เออขายสำเร็จแล้ว
ใกล้จะแล้ว
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ราคาทองเนี่ยมันยั่วยุเหลือเกินแต่เหล็กสีนี่ก็คือหูตานี่ก็แพรวๆนะ
ใช่ อย่างในผู้จัดการบอกนั่นแหละว่าบางคนเนี่ยมาไถ่ถอน
อืม
เพื่อเอาไปขาย
นั่นแหละ
พอตอนนี้ราคาดีจังวู
ก็แต่ก่อนซื้อซ่องหมื่นวะตอนนี้ไปเซ่หมื่นเราได้กำไรสักเท่าไรแล้วนะคะแต่เขาบอกว่าเขาเอามาเตือนแล้วนะว่า
นะคะเอาไป เซฟมือ ค่ะ
อย่าแค่ไปซื้อเพื่อเก็งกำไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองมันผันผวนอยู่
อืม เลสถานการณ์สกิดอยู่
อืมนะคะอ่ะก็เลยทำให้โรงรับจำนำตอนนี้ก็คึกคักเหมือนกันค่ะ
อืม